เคครับก็สวัสดีชาว XSHOT ทุกคนกันด้วยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับผมนะครับกังฟูครับคลิปนี้นะครับผมก็มาอยู่กันในเกม XSHOT นะครับวันนี้ก็มากับปืนกันมัมมี่ตบนะครับผมนะอันนี้ก็กันมัมมี่ตบ1ครั้งนะครับไม่ว่าจะคลิกซ้ายคลิกขวาคือเราจะโดนตบทีเดียวไม่ตายนะครับเดี๋ยวนี้เราก็จะมาลุยกันในด่านโกดังนะครับผมยังไงก็ใครรับชมขอคนละไลค์นะครับเป็นกำลังใจครับผมนะครับ ไปเลยเอาพี่เป็นเหรอเอาพี่เป็นอย่างนี้ล่วงเลยครับล่วงเลยครับผมบอกเลยผมไม่ตายนะครับนี่เลยผมบอกเลยนะถ้าเป็นแบบว่าปกติอะเราตายนะครับช็อตนี้นะครับเพราะว่ามัมมี่มันตบเราคลิกขวาด้วยนะเมื่อกี้สังเกตได้ว่าเลือดหมดหลอดนะครับโอเค ผมว่าตอนนี้เรายังไม่ตายนะครับผมนี่ โอ้โหเฮียเกือบ มัวแต่พัมอยู่มาดิ ไม่ต้องถอยหน่อยนึงนะทุกคน โอเคครับไม่รู้ว่าจะแบบต้านได้ไหมนะแต่จะลองต้านดูนะครับ ตอนนี้ระเบิดหนืดอะไรผมพร้อมแล้วเรียบร้อย คิวสักหน่อยหนึ่งดีไหม เลือดเราน้อยไป นะครับ ก็แบบว่ามันตกจากที่สูงแล้วเจ็บอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มีป่าวะเนี่ย เฮ้ยมันไม่มาเลยว่ะมันไม่ขึ้นท่อครับทุกคน ไม่เห็นว่าเราแบบว่าไอ้นี่ไงนะครับ มีระเบิดหนืดอะไรเงี้ยนะครับมันก็เลยไม่กล้าขึ้นปะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันไอ้เหี้ยขึ้นมาหน่อยเดี๋ยววะไอ้เหี้ยโดนชาร์จว่ะ โอเคผมจะรอประมาณนี้แล้วกันนะครับ โอเคครับผมตอนนี้รอบนอกเริ่มโดนตบแล้วนะครับซูมยิงได้นะครับปืนตัวนี้แต่ว่ามันไม่มีแบบว่าลำกล้องให้ดูเลยอะ มันเป็นซูมปกติเข้าไปเลยนะครับ โอเค ไปเว้ยไปเว้ย รอเลยครับทุกคน ตอนนี้ข้างนอกก็แตกกันเยอะนะ โอ้ว้าวว้าวมีลุ้นนะครับเนี่ย ผมจะรออย่างนี้แหละนะครับ โอเค ห้องนี้เป็นห้องไม่โนนะครับ แต่ผมก็งงว่าทำไมมันไม่เอาในท่อก่อนวะไม่เอาข้างล่างก่อนนะครับแล้วประเด็นคือแบบว่าในท่อเนี่ยแบบมีแค่ปืนธรรมดาเลยผมเล่นปืนธรรมดาเลยนะครับแต่ว่าข้างนอกนี่คือแบบมีทั้งบอมจีจีมีทั้งมีดหมูอะไรเงี้ย ไอ้เหี้ย โอเค ขอสักคิว2คิวแล้วกันนะครับเล่นในท่อรอบนี้ผมจะเล่นหลังๆนะ มาเลยครับ โอเค1นาทีท้ายครับโอ้ย มาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ยแตกครับสวยได้มา1คิวนะได้มา1คิวนะ โอเคยิงแล้วรีบ reload นะครับ มาดิ เฮ้ย โอ้โหหลัวเพิงหลัวเฟิง เดี๋ยวนะมันแบบว่ามันวิ่งฝ่ามันได้อย่างนี้เลยเหรอวะแล้วมันแบบ ผมอยากรู้มากเลยว่าทำไมตัวมัมมี่ธรรมดาเนี่ยมันวิ่งฝ่ามาควันพิษผมได้เลยวะ ผมไม่เข้าใจอะมันไม่หนืดด้วยนะเมื่อกี้ผม มันไม่ติดหนืดครับทุกคนมันเป็นเอฟเฟกต์อะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ว่า ได้ตัวเดียวเองเหรอไม่เป็นไรแล้วกันนะครับ แอบงงนิดๆนะครับ ไม่ติดหนืดอะ ใครรู้ก็คอมเมนต์บอกผมได้นะแต่เป็นบั๊กบั๊กหรือเปล่านะครับ ไอพวกมัมมี่ตัวธรรมดามันจะแบบว่าไม่ติดหนืดนะครับ แต่ถ้าเป็นตัวผีเปรตอะไรเงี้ยก็ติดหนืดนะครับ โอเค ว่าผมเข้าท่อแล้วกันนะครับเหมือนเดิมเหมือนเดิม โอโจด้วยมีปะเนี่ย ทุกคนคิดว่ามีไหมไม่มีนะ โอเค หนืดผมก็จะถอยมานั่งตรงนี้โอเคตอนนี้รอบที่2คนน่าจะปลอดภัยกว่าเดิมนะครับ โอ้ หรือเราต้องตั้งแต่ตอนนี้ก่อนวะ ลองดูแล้วกัน มาแล้ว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  มานะมานะ รุ่นใหญ่มาแล้วนะครับเมื่อกี้ผีเปรตอะ โอ้ยโอ้ยยิงกับดีไม่ตาย ยังไม่ตายยังไม่ตาย นี่มาดิ ดีนะเนี่ยผมบอกแล้วตบทีเดียวไม่ตายนะครับเนี่ยเมื่อกี้ คือถ้าไม่มีกันตายนี่คือโดนละ ผมบอกเลยเมื่อกี้ ถ้าไม่มีกันยังไงก็โดนครับช็อตเมื่อกี้แตกครับผมสวย ไอเนี่ยไอเชี่ยมันไม่โดนได้ยังไงมันไม่เหนื่อยได้ยังไงวะ ไอหลัวเฟิงกูเข้าหลังเลยแล้วกัน นี่ไงโดนไปดิมึง เนี่ยไอตัวฟาโรห์มันไม่เหนื่อยอะทุกคน มันเป็นบั๊กหรือเป็นอะไรวะ อันนี้ตอนนี้เริ่มร้องแล้วเริ่มร้องแล้ว <laughs> รอบหน้าไปย้ายไปเล่นตึกแม่งเลยนะครับ แล้วเจอกันหน่อยเจอกันหน่อยบนตึกอะนะครับโอเค แล้วแบบว่าของตัวนี้ของหมดครับการ์ดไอทงไอเทมไม่มีเล่นแล้วครับ เล่นได้แค่มันมีตัวเดียวอะ ผีเปรตไม่มีแล้วอะ โอเค นี่ไงโดนไปดิสวยข้างบนมีตัวหนึ่งครับ เฮ้ยไปเลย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 เฮ้ยใครจะแทงให้ ผมไม่แทงนะผมแทงก็ได้มาเอ้ยได้โล่ โอ้โหแต่โล่ก็เอาไม่อยู่ครับจังหวะนี้ ขึ้นได้ยังวะ มาขึ้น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 ครับขึ้นครับ ปั๊บ ไปไหนละไปไหนละวิ่งไปไหนละตัวนี้น่าจะเป็นมีดวิ่งนะครับทุกคนเฮ้ยโอ้โห กด G วิ่งตามทันปะวะ ลองดูนะครับปั๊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 บ โอ้โหต้องใช้ตัวดูดครับทุกคนต้องมีตัวดูดอะ เนี่ยเพื่อนเราจะตายเลยเคียวิ่งหนีแล้วเนี่ย เข้าหน่อยครับวัยรุ่นเข้าหน่อยครับผม ไอตัวดูดลอยอยู่ข้างล่างแน่นอนชัวร์จังหวะเนี้ย ใช่ปะไอตัวดูดลอยนี่เออ เฮ้ยแต่มันอ้อมมาฝั่งนี้ดิประเด็นอะ เอาดิเอาดิ ไปไหนละข้างบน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  ข้างล่างรอดูดอยู่ปะเนี่ย ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลยในจังหวะเนี้ย นี่ไงโดนไปดินี่นี่นี่ โดนไปมึง สวยครับ ปืนตัวนี้มันผมว่ามันได้อยู่นะครับถามว่าความมันเล่นได้ไหมผมว่ามันเล่นได้อยู่นะครับ damage มันใช้ได้เลยอะ ความเกรียนของมันหลักๆก็คือ damage มันไม่ได้เกรียนหรอกนะครับแต่ที่มันเกรียนคือมันโดนแบบมีดตบทีเดียวไม่ตายนะครับการันตีแน่นอนอะคือยังไงก็ตบทีเดียวก็ไม่ตายแน่ๆครับปืนตัวนี้ถ้าถือปืนตัวนี้นะ นะครับ เดี๋ยวเว้นจะโดนสุ่มไม่เป็นมัมมี่อันนี้มันไม่กันนะครับแค่นั้นเอง ไหนวะเนี่ยเฮียตอนนี้มีปะเนี่ยแล้วผมแม่งโดนแฟดด้วย โอเคครับผม มาแล้วก็รอนะครับรอเลย เฮ้ยเอ้ยเพื่อนโดนเพื่อนโดนเพื่อนโดน โอเค หลังคาโกดังมีครับผม มาดิมึง มารอตรงนี้แล้วกัน ใครครับเอ้ยมันมาแล้ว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  แตกไหมแตกสวยโอเคครับรอบนี้ผมเล่นวันนี้นะ แตกครับผมไม่รู้จะได้คิวไหมนะครับแต่ว่าเดี๋ยวลองเล่นตรงนี้สักพักหนึ่งนะครับ ถ้าไม่ work เดี๋ยวค่อยย้ายที่เล่น ปั๊บปั๊บปั๊บเฮ้ยไม่เอามีดฟันมามีดด้วยไม่โคตรหยามอ่ะ โอเค เฮ้ยไอผีเป็ดวะทุกคนผีเป็ดมาแล้ว แตกแล้วเฮ้ยล่องหนล่องหนว่าไง โอเคมีตัวส่งมัมมี่ป่ะเนี่ยไม่น่ามีนะไม่ขึ้นมาเอ้ยเอ้า ล่วงไปแล้วมั้งเออโอเคครับมาแล้วครับผมทางขึ้นทางขึ้นทางขึ้นมาแล้ว ยิงมาหน่อย โอเคล่วง ตายป่าวะเนี่ย ไอ้เหี้ยไม่ตายครับ ไม่ตายครับสาดไปดิสวย มา ไม่มาอีกแล้วไม่มาอีกแล้ว ไม่มาไม่พักครับไม่มาไม่พักทุกคน มาดิกูโดดแค่นั้นแหละมากูก็โดด แค่นั้น ครับเข้าท่อครับทุกคน ไปครับผมวิ่งเข้าท่อครับเอ้ยไอ้แม่งเห็นเราไปนู่น ไปนู่นไปนู่นไปนู่นอย่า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  ระเบิดหนึ่งครับปั๊บสวยงาม มาเรารอเลยครับ รอแล้วทุกคน1 นาทีท้ายครับผมกับกระสุนอีกน้อยนิดของเรานะครับดูดิว่าจะรอดไหมตอนนี้เรายังไม่โดนตบนะ แน่ที่นี่มันดักมันดักมันดงมันดัก โดนนะมึง เอาให้เราสักบินหนึ่งอะถือว่า success ภารกิจเราแล้วนะครับทุกคน กล่องกระสุนมันดับตรงนี้แล้ว กูโดดมาเลยแล้วกันเก็บกระสุนไหม เฮ้ยเอาเหี้ยล่วงชิบหายแล้วไม่ได้กล่องกระสุนด้วยประเด็นอะ ชิบหายแล้ว กล่องกระสุนอยู่ตรงนู้นครับเฮ้ยโอ้โหแม่งมันไม่เห็นเราแล้วด้วย งานหยาบ งานหยาบ งานหยาบโอ้โหแล้วแบบกระสุนผมโดนแย่งหายชิบหายช่วยยิงหน่อยนะเพื่อน เฮ้ย โอ้โหกูยังไม่ตายกูยังไม่ตาย เฮ้ยโอ้โหหลังมาแล้วเต็มเลยกระสุนหมดชิบหายเอ้ยกระสุนหมด โอเคครับผม ไม่เป็นไรครับเหลือกี่ตัวเหลือ2ตัวท้าย ไม่ใช่ห่วยนะเป็นมนุษย์นะครับ10 วิทุกคนคิดว่ามันจะรอดกันไหมไอ้พวกเนี้ย ดูดิตัวท้ายรอดไหมแต่มันวิ่งแล้ววิ่งแล้วโอ้มันวิ่งอย่างงี้มันก็รอดดิ โถ่ ของยังไม่มีครับตัวนี้ตามไม่ทันแล้วผมไม่เป็นไรครับ โอเคสกอร์ตอนนี้รอดไป 7-7 ละสกอร์ค่อนข้างที่จะเท่าเทียมนะครับตอนนี้ กินกันไม่ลงจริงครับคนมัมมี่นะครับ ไปเว้ยไปเว้ย แต่เราค่อนข้างได้คิวน้อยนะครับ ไม่เป็นไรคลิปนี้ถือว่ามาจู้กับมัมมี่แล้วกันนะครับ จู้กันขำๆ จู้แบบชิวๆไม่คิดอะไรอ่ะ โอ้โหขาวจัด <laughs> โอเคตอนนี้ผมโดนโซนเป็นมัมมี่นะครับดูดิว่าจะได้สักตัวไหมนะครับปั๊บ ปึ๊บขอสักตัวนึงโอ้โหจะแตก ยังไม่ได้ใครเลยกูแตกละ เดี๋ยวผมเข้าไปเช็คในท่อนะครับว่าในท่อมีคนเล่นไหมนะครับ ไปเว้ยในท่อเว้ย ปึ๊บปั๊บ สวัสดีครับ แตกครับผมเรียบร้อย มีที่ไหนข้างบนอะ ข้างบนไม่มีครับโอเคสวย เอ้ยแต่ว่าบนนี้มีหลังคาโกดังมี โอ้โหวิ่งไวเหลือเกินตามไม่ทันนะครับ จีจีอยู่บนหลังคาโกดังแล้วมันจะโดนตบแล้วไงตอนเนี้ย เดี๋ยวผมจะขึ้นไปซ้อนให้ไปดิเอาขึ้นไปดิ ปึ๊บ เจ๊คีโนะ เอ้ยอยู่นี่อยู่นี่ โอ้โหตายเลยว่ะ เหี้ยเล่นยากมากครับผม ขอเป็นตัวการเดียนได้ปะเอ้ยแต่ผมเป็นฟาโรห์เปลี่ยนตัวไม่ได้เว้ย โอเค ส่ง ส่งเร็วส่งเร็วโอ้โหยี่มันมองอะดิไอ้เหี้ยจะส่งไงวะเนี่ย ขึ้นก็ไม่ได้นะครับเหี้ย ผมว่ารอบนี้มัมมี่ก่อยแน่เลยว่ะเฮียจริงๆแล้วทุกคนมัมมี่น่าจะก่อยรอบเนี้ย ดูทรงแล้วสู้ไม่น่าได้ครับเฮ้ยแต่ว่าเฮ้ย เฮ้ยโอ้โหแม่งไม่โดน ยี่เสียดายจัด ไม่โดนเฉย ปั๊บ ปั๊บ ปั๊บโดนลงก่อนเหลือหนึ่งเลือดกูเหลือหนึ่งนี่กูตายเถอะนะครับจริง โอ้โหตบไม่โดนเสียดายว่ะเฮียเมื่อกี้น่าได้ตัวหนึ่งนะครับโอเคแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมตัดรอบนี้ทิ้งไปแล้วกันนะครับเพราะว่ารู้สึกว่างานกล่อยครับผมงานกล่อย โอเคครับบินนี้จะเป็นบินปิดท้ายนะครับผมก็จะได้เอาเป็นปืนแกลลิงมาเล่นนะครับปืนนี้ก็เป็นแกลลิงที่กระสุนจำกัดนะ800นัดนะครับแต่ว่าก็เป็นแกลลิงผมรู้สึกว่าเป็นตัวแรกๆเลยมั้งนะครับที่เข้ามาในเกมนะครับโอเคป่ะเดี๋ยวจะลองเล่นกันในท่อนะครับ เดี๋ยวถ้าแบบว่าผมอาจจะเอาไปทำต่อใน EP หน้าให้ได้นะครับไอ้แกลลิงตัวเนี้ยคือมันตำนานมากเลยนะ แล้วถือแล้ววิ่งไวนะครับทุกคน ใช้ได้นะครับเนี่ย ไม่ได้หนืดอะถือแล้วไม่ได้หนืดอะนะครับ แจ๋วนะ ดูครับว่าเราจะรอดไหมนะครับผม ไปเว้ย มันร้อนไวปะวะผมจะไม่ยิงเล่นแล้วกันนะครับเพราะว่าเปลืองกระสุนโดยใช้เหตุนะครับ ไปครับผม มาผมมาเลย รอลุย โอเคครับมาครับ เฮ้ยมาแล้ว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 มาดิ มาดิโดนนะมึงโดนนะมึงเอา มันได้ใช้ได้อยู่นะเนี่ยทำไม่เล่นนะปืนตัวเนี้ย โอเคครับ รอเลยครับผม โดนหนืดดิมึงโดนหนืดนะโดนหนืดนะโดนหนืดนะมาดิ โอเค ผมรอเลยครับผมรอเลย ต้านก็พอนะครับเน้นต้านไปนะครับให้เราใช้ชีวิตรอดก็พอแล้วนะครับ อ่ะล่วงไป ล่วงไป สวย โอเคครับ รอเลยครับรออย่างเดียวครับ1 นาที 30 วิครับทุกคนกระสุนเหลืออีก500กว่านัดนี่ผมไม่รู้ว่าจะไหวไหม แต่ผมก็รออย่างเดียวอะตอนเนี้ย มันจะมาชาร์จเราปะวะ เสี่ยวแม่งทิ้งที่ผายนะครับ <laughs> โอเค อย่าลกแรกครับ ปั๊บปั๊บปั๊บ1 นาที 15แล้วครับ วันนี้อาจจะรอดแล้วเนี่ยทำไปเล่นนะ มีโอกาสแล้วมีโอกาสสูงนะครับพูดตรง เลย1 นาทีท้ายผมพิมพ์ว่าท่อเหงาจะโดนปะวะ ท่ออ่ะ พิมพ์ไปก่อนเรียกตีนประมาณนี้ก่อนนะครับ โอเคตอนนี้ข้างนอกแตกกันเยอะแล้ว รอเลยครับรอเลย พอเลยมันมาแน่นอนนะครับ ไม่มาอีกเหรอวะไอ้เหี้ยมันเงียบเหงาจังวะ โอเค พิมพ์ย้ำ ไปครับย้ำไปย้ำไปย้ำไปใครโปวะเอ้ย
Hey, wake up.
โอ้โหมาแล้วนี่ไงมาแล้วมาดิ มาดิกูสาดนะกูสาดนะ สาดตายนะครับ สาดตายนะครับสาดตายนะครับ โอ้ยปืนร้องแล้วปืนร้องแล้วปืนร้องแล้ว ขอเอาแล้วกัน กระสุนก็จะหมดแล้วครับ เราแตกหนึ่งสวย แตกหนึ่งหัวสะโพกล้าว เบอร์สองว่ายังไง อย่าเข้ามาถอยไปครับบังเจิดอย่าขึ้นมาครับอย่าขึ้นมาครับ ล่วงไหมครับ เอาชีวิตรอดได้ครับ10 วิ10 วิสุดท้ายนะครับมารับพร้อมกันนะ10 9 8 7 6 5 4 4 4 3 2สาดย้ำเลยครับสาดย้ำเลยว้ายเหี้ยรอ กุย โอ้ยเกือบตายสัตว์ ระเบิดหนืดมันหมดพอดีครับผมโอเคคลิปนี้ก็ ไว้ประมาณนี้แล้วกันเกือบตายครับสุดท้ายครับโอเคฝากกดไลค์แชร์ Subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ